จากในพื้นที่ชายแดนใต้ไปดูเรื่องของการจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่นะครับในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต โดยปกครองภูเก็ตจับผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่ จากข้อร้องเรียนพบสาวประเภทสองขายยาเสพติดให้วัยรุ่นครับ นายโสพลสุวรรณรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตมอบหมายชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองจังหวัดภูเก็ตชปมณีครามและชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอถลางดำเนินการตามข้อร้องเรียนกรณีมีสาวประเภทสองลักลอบจำหน่ายยาเสพติดเป็นไอซ์และยาเคให้วัยรุ่นในพื้นที่อำเภอถลางและพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ตจึงได้ร่วมกันตรวจสอบหาข่าวจนสามารถจับกุมผู้ต้องหาชายได้หนึ่งรายในข้อกล่าวหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาไอซ์โดยมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยการขายโดยผิดกฎหมายจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทสองเคตามีนโดยมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายครับ
จากการตรวจสอบพบไอซ์จำนวน สอง ถุงน้ำหนักรวมถุงบรรจุประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสองสอง กรัม ยาเสพติดให้โทษประเภท สอง เคตามีน น้ำหนักรวมถุงบรรจุประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดสาม กรัม พร้อมโทรศัพท์มือถือจำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องชั่งดิจิตอลจำนวน หนึ่ง เครื่อง พร้อมอุปกรณ์การเสพยาเสพติดจำนวน หนึ่ง ชุด และถุงพลาสติกใสจำนวน แปดสิบแปด ถุง หลังจากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลางดังกล่าว ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ต ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ